นี่จะเป็นอาการทั่วไปของผ้าที่อยู่ในม้วนค่ะ เวลาที่ลูกค้าซื้อผ้าแล้วผ้ามาส่งโรงงาน ช่างก็จะเอาไปกรอแล้วก็จะพบ defect ต่างๆที่เกิดขึ้นในม้วนผ้า อย่างอาการผ้าที่เกิดขึ้นได้ทั่วไปก็จะมีอย่างเช่น เรื่องพวกนี้อาจจะเกิดขึ้นได้จากความแตกต่างของล็อตผ้านะคะ จะขึ้นอยู่กับกระบวนการย้อมในแต่ละครั้งค่ะ ทุกๆ ครั้งที่คุณต้องใช้ผ้าเดิมๆตลอด ดังนั้นเมื่อโรงงานตัดเย็บได้ผ้าของลูกค้ามาตัดในจำนวนที่มาก ทางโรงงานตัดเย็บจะต้องตรวจสอบม้วนผ้าของลูกค้าให้ดีก่อนที่จะขึ้นตัด และถ้าเจอปัญหาก็ต้องรีบแจ้งลูกค้าทันที มักจะพบในสิ่งทอที่มีการย้อม แล้วก็จะมีรอยเปื้อนด่างๆเล็กๆตลอดม้วนค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้บ่อยเช่นกันค่ะ เป็นปมเล็กๆ แล้วก็มีรอยด้ายรันตลอดแนวยาวทั้งเส้น โดยมากมักจะมาจากการตรวจเช็ค จี เอส เอ็ม ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นรูวงกลมนะคะ ขนาดที่ไม่ใหญ่มาก ในหนึ่งม้วนอาจจะเจอประมาณสองรู นอกจากนี้ก็ยังมีการตรวจเช็คแรงเสียดทาน ความคงทนของผ้า ทดสอบการหดของผ้า และอื่นๆ ภายใต้สภาวะที่สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ ส่วนใหญ่วิธีแก้ไขปัญหาพวกนี้ ทางโรงงานก็จะแจ้งลูกค้าก่อนนะคะว่าผ้ามีปัญหาเป็นมากเป็นน้อย เจียนส่วนที่มันมีปัญหาออกไปได้ไหม แต่ถ้ามันเป็นเยอะก็คือต้องให้ลูกค้าเอาไปเปลี่ยน คือส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของลูกค้าแล้วก็ทางช่างตัด